เอาละค่ะ ช่วงนี้คุณหมอพร้อมนะคะ ในช่วงของสุขภาพดีมีสุขค่ะ
สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM เก้าสิบเอ็ด สนับสนุนช่วงโดย เวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคย สามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน สามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
สุขภาพดีมีสุขนะคะ วันนี้เราพูดคุยกับนายแพทย์รัฐวัฒน์ดีสมโชคค่ะ คุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตจวิทยาจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ตจวิทยาก็คือเชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอขามันมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เอ่อยืดผมนะคะ บางคนไปยืดที่ร้าน บางคนเนี่ยซื้อมายืดเองเนี่ย ทำเสร็จแล้วปรากฏผมร่วงเนี่ยศีรษะล้านเลยเนี่ย อันนี้ถามตรงประเด็นเลยว่ามันเป็นไปได้จริงๆเหรอคะ
คือจริงๆเรื่องประเด็นเรื่องผมนี่ช่วงนี้ก็เป็นประเด็นตามกับกระแสนะครับช่วงก่อนอันนี้ก็จะมีเรื่องการย้อมสีผมฟอกสีผมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นกระแสที่มีเรื่องมีข่าวที่มันเกี่ยวกับเรื่องการดัดหรือว่ายืดผมนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าน้ำยาดัดหรือยืดเนี่ยทำให้เกิดอาการผื่นแพ้หรือผมร่วงได้ไหมอาจจะต้องตอบเป็นสองประเด็นก็คือ
ค่ะ
ได้แล้วก็ไม่ได้นะครับ ในกรณีที่
อืม
น้ำยาดัดเนี่ยทำให้เกิดเอ่อผมร่วงผมขาดหรือว่าเกิดผื่นแพ้รุนแรงเนี่ยก็อาจจะเกิดได้ในสองกรณีก็คืออันกรณีที่หนึ่งคือทำไม่ถูกวิธีนะครับหรือว่าใช้น้ำยาที่ผิดประเภทหรือว่าไม่เหมาะสมกับเส้นผมกับสภาพหนังศีรษะของเรานะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ผมแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลักษณะเส้นผมเส้นเล็กเส้นใหญ่สีผมหรือแม้แต่สภาพเส้นผมที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลือกใช้น้ำยาหรือว่าขั้นตอนการทำเนี่ยอาจจะต้องใช้เอ่อการที่ละเอียดอ่อนหรือว่าใช้คนที่ใช้เลือกใช้เป็นจริงๆเนี่ยถึงจะถูกวิธีจริงๆนะครับเพราะว่าการดัดยืดเนี่ยพวกน้ำยาเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับทำให้พันธะของเส้นผมเนี่ยมันยืดหรือคลายออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประสานทำให้พันธะเนี่ยกลับเข้ามาทำให้ผมกลับมาเป็นลอนหรือว่าเป็นหยิกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อีกทีหนึ่งเพราะแต่ละขั้นตอนก็จะมีการไดร์ผมนะครับอบความร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถูกวิธีหรือว่าเลือกใช้ความเข้มข้นของน้ำยาเนี่ยที่ไม่ถูกกับสภาพเส้นผมกับหนังศีรษะเราเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้ครับ
อืม ค่ะ อืม แสดงว่าร้านที่เขารับยืดผมหรือว่าดัดผมเนี่ย จริง ๆ แล้วเขาก็ต้องมีความรู้ทางด้านนี้ใช่ไหมคะว่า ลักษณะผมแบบไหนเนี่ยจะเหมาะกับน้ำยาแบบไหนด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นร้านทำผมแบบที่มาตรฐานแล้วช่างได้รับการอบรมมาเนี่ยเขาจะมีวิธีการเลือกน้ำยาแล้วก็ขั้นตอนที่ถูกต้องที่เหมาะสำหรับแต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนระยะเวลาการทำหรือชนิดของน้ำยาก็ต้องแตกต่างกันไป แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการแบบซื้อซื้อเข้าหาน้ำยาแบบนี้เข้าค่อนข้างง่ายอะนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ทำกันเองอาจจะไม่มีความรู้ที่ที่ชัดเจนอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าทำถูกขั้นตอนทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยแต่เกิดเราเป็นแพ้พวกสารประกอบหรือว่าส่วนประกอบในน้ำยาดัดยืดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาแพ้ด้วยได้ด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าจะทำถูกต้องแล้วนะครับ
อืม คราวนี้เนี่ยบางทีเวลาที่เรา ส อัน อันนี้นี่รวมถึงทำสีผมด้วยไหมคะคุณหมอ?
อันนี้รวมรวมด้วยครับในเหมือนกันผลิตภัณฑ์ทางเส้นผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะจะทำอะไรเงี้ยอาจจะต้องแนะนำว่าหนึ่งเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับหรือถ้าเกิดอะไรที่มันจะต้องแบบขั้นตอนเยอะมากมายแนะนำทำที่ร้านดีกว่านะครับเพราะว่าช่างทำผมที่ได้ผ่านการอบรมมาเนี่ยเขาจะทราบว่าควรจะต้องทำยังไงนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเออท่านผู้ฟังเนี่ยจะต้องอาจจะอยากจะทำเองเพราะไปที่ร้านอาจจะราคาสูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็อาจจะมีวิธีการทดสอบก่อนก็คือเราเอาผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้อะครับมาทดสอบที่บริเวณต้นท้องแขน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋ออืม
ทาเป็นทาเล็กๆประมาณคล้ายๆแบบเท่าเหรียญสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ลองทาดูแล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วลองดูว่าบริเวณผิวหนังที่เราเราทาเนี่ยกับสารเคมีที่เราเรากำลังจะใช้เนี่ยมันมีผื่นแดงหรือว่ามีการอักเสบเพิ่มหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นการเป็นการเหมือนการทดสอบเบื้องต้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าเราทดสอบที่บริเวณผิวหนังต้นแขนแล้วเนี่ยเราโอเคไม่ได้เป็นอะไรแต่เกิดเกิดไปใช้ที่หนังศีรษะเนี่ยหรือเส้นผมมันก็อาจจะมีปฏิกิริยาแพ้ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าผิวหนังที่ทั้งสองบริเวณเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อ มันต้องทาทิ้งเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอคะคุณหมอ กับการทดสอบว่าเราแพ้หรือไม่
ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ครับ
อืม แต่นั่นแหละค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกว่าบางทีเนี่ยเราทดสอบแล้วเนี่ยใต้ท้องแขนเราไม่แพ้ แต่กับหนังศีรษะเนี่ยเราอาจจะแพ้ก็ได้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าทดสอบที่บริเวณผิวที่บริเวณท้องแขนแล้วมีผื่นแดงอันนี้คือใช้ไม่ได้เลย
อื
ต้องห้ามใช้ครับ
ม ค่ะ
ครับ
คือคุณหมอบอกว่า อุ๊ย ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่อยากจะ เอ่อ ยุ่งยาก อะไรเงี้ย เข้าร้านทำผมดีกว่าเนี่ย แต่พี่ปุ้มก็ไม่เคยเห็นว่าร้านทำผมเนี่ยเขามีใบประกาศติดไว้เลยนี่คะว่า ร้านทำผมร้าน เหมือน เหมือนว่าเป็นคุณหมอไง มันก็จะมีใบติดเอาไว้ ใช่ไหมคะ แต่ร้านทำผมมันก็ไม่มีเนาะว่าช่างคนนี้เนี่ยผ่านการอะไรมาแล้ว
ใช่ครับก็เลยอันนี้อาจจะต้องแบบอันนี้ขึ้นอยู่กับต้องเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรดีอะแบบเหมือนพัฒนาระบบให้ดีขึ้นนี่อาจจะต้องส่งถึงผู้เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ อา
ถ้าเกิดมีมีใบประกาศหรือมีอะไรชัดเจนเนี่ยผู้บริโภคก็จะได้เพิ่มความมั่นใจครับ
อืม นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราไปเจอผู้เชี่ยวชาญแล้วก็จริงนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกว่า เอ่อ ส่วนต่าง ๆ ที่ผสมในยืดผม ยื่น เอ่อ จะยืดผม จะดัดผม หรือว่าจะ เอ่อ ทำสีผมก็แล้วแต่เนี่ย มันมีอะไรต่อมิอะไรผสมอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมาย บางคนอาจจะแพ้ บางคนอาจจะไม่แพ้ก็ได้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับใช่ครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเราเคยมีประวัติการแพ้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีอาจจะต้องหลีกเลี่ยงสารเคมีตัวนั้นๆไปครับ
อืม ค่ะ นั่นหมายถึงว่า เอ่อ น้ำยาไม่ว่าจะเป็นยืดผม ดัดผม หรือทำสีผมเนี่ย มันก็มีโอกาสทำให้คนแพ้แล้วก็ศีรษะล้าน ผมร่วง อันนี้ก็คือเรื่องจริงถูกไหมคะ?
มีสิทธิ์ครับอย่างคือกรณีกรณีแรกอย่างที่เรียนให้ทราบคือถ้าเกิดใช้น้ำยาผิดประเภทหรือว่ารุนแรงเกินไปอันนี้ก็จะเกิดคล้ายๆปฏิกิริยาแบบระคายเคืองแล้วไม่หนังศีรษะแบบลอกแล้วก็แดงคันอันนี้
ค่ะ อื ม
ถ้าเกิดผิดความเข้มข้นหรือผิดประเภทก็จะเป็นทุกคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดแพ้เป็นเฉพาะบางส่วนหรือว่าสารเคมีบางชนิดอันนี้ก็จะเป็นผื่นแพ้สัมผัสเฉพาะส่วนบุคคลคือปฏิกิริยาพวกทำให้เกิดผื่นแพ้พวกเนี้ยมันจะเกิดการอักเสบค่อนข้างมากบางคนแต่ที่เท่าที่เคยเห็นจะมีเหมือนแบบมีตุ่มน้ำพองมีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่หลังจากการอักเสบเนี่ยรากผมมันจะถูกทำลายได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดการผมร่วงหรือว่าเส้นผมแตกขาดเนี่ยเป็นไปได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณหมอขา แต่บางคนที่แบบว่าเขาก็ไม่ได้แพ้นะคะ ก็เลยทำแบบซ้ำ ๆ บ่อย ๆ อย่างเช่น การทำสีผมเนี่ย โอ้ ยิ่งผู้สูงอายุเนาะ ผมขาว อะไรเงี้ย เราก็ต้องปิดบังเนี่ยด้วยการย้อม
ครับ
ย้อมผมทำสีผมเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้แพ้เราทำได้ แต่ถ้าเราทำบ่อย ๆ เนี่ย มันก็อาจจะทำให้มีสิทธิ์ผมร่วงได้ไหมคะ?
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้มีอาการแพ้เนี่ยการผมร่วงจะไม่ได้เกิดจากการย้อมหรือดัดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม นอกเสียจากแพ้
ใช่ครับครับ
แต่จริง ๆ เป็นสารเคมี ถ้าเราเอามาทำบ่อย ๆ มันก็ไม่น่าจะดีไหมคะ?
คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นคือยาพวกยาย้อมผมหรือพวกน้ำยาดัดในสมัยก่อนแบบนานๆแบบสี่ห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีสารเคมีอันตรายบางตัวนะครับแต่ปัจจุบันเราก็ทราบแล้วว่าไอสารเคมีที่เราที่ทางอุตสาหกรรมใส่มาเนี่ยมันอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผลิตภัณฑ์ในปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่มีพวกสารเคมีอันตรายพวกนั้นอยู่ครับ
อืม คุณหมอ แล้วคราวนี้เนี่ยอาการที่บอกว่าผิดปกติแล้ว เราแพ้แล้วเนี่ย อาการเริ่มแรกเลยเนี่ย เขาจะเป็นยังไงอะคะ?
ก็จะมีอาการคันทันทีหลังจากที่สัมผัส
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต่อจากนั้นถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะมีแบบเป็นนูนแดงเป็นตุ่มน้ำขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ อืม ถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนั้นแล้วเนี่ย เขาเตือนแล้วว่าเราแพ้แน่นอนเนี่ย เราต้องทำยังไงก่อนในเบื้องต้น
หนึ่งต้องรีบล้างสารเคมีที่เราใช้สำหรับผลิตภัณฑ์เส้นผมตรงนั้นออกโดยเร็วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลองดูอาการก่อนบางทีล้างเร็วอาจจะไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากแม้ว่าล้างออกไปแล้วยังรู้สึกแสบคันร้อนมากหรือมีอาการบวมพองอันนี้ให้รีบมาพบแพทย์ครับ
อืม พบคุณหมอแล้วคุณหมอจะรักษายังไงคะ ขั้นตอนการรักษา
อ๋ออันนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบรุนแรงไม่มากเราอาจจะมียาทาให้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุนแรงมากๆเรามีทั้งยากินแล้วก็ยาฉีดสามารถช่วยบรรเทาอาการแล้วก็หยุด ขั้นตอนหรือว่าการดำเนินโรคที่จะเป็นรุนแรงต่อไปได้ครับ
อื้อฮือ ผมร่วง คือถ้าเราแพ้เนี่ย มันร่วงปกติแล้วเนี่ย เอ่อ มันจะล้านเลยไหมคะ คือหมายถึงว่าผมเนี่ยจะสามารถขึ้นมาใหม่ได้ไหมคะ?
ขึ้นอยู่กับความรุนแรงครับ ถ้าเกิด เป็นแบบผมหลุดร่วงจากอาการผื่นแพ้ที่ไม่ได้เป็นมากอะรากผมก็ยังสามารถจะกลับมาเป็นปกติ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่แบบแพ้แบบรุนแรงมากๆแบบคล้ายๆแบบเหมือนน้ำร้อนลวกอย่างนั้นเลยอะครับ
ค่ะ
โอกาสที่รากผมจะถูกทำลายและกลายเป็นผมร่วงถาวรก็มีครับ
อ๋อ คุณหมอเคยเจอไหมคะ ที่มาหาคุณหมอด้วย ด้วยอาการแบบนี้อะค่ะ
มีครับแต่เจอไม่มากครับ
อืม แสดงว่าคนที่ ที่แพ้ก็ยังมีเนาะ อย่างที่เป็นข่าวเนี่ย บางคนบอกว่าไปทำที่ร้านก็แพ้ ซื้อมาทำเองก็แพ้เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่า โอ้ ทดสอบก่อนน่าจะ น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่ง
ใช่ครับไม่ว่าจะทำจริงๆไม่ว่าจะทำเองทำที่ร้านหรือแม้แต่ทำด้วยตัวเองอ่ะ ก็ควรจะต้องทดสอบอย่างที่บอกก่อนว่าเราแพ้ แพ้สารเคมีที่กำลังจะทำไหมเพราะเป็นการช่วย ช่วยเหมือนสกรีนนิ่งในการคัดกรองในช่วงในเบื้องต้นนะครับว่าเราจะแพ้หรือเปล่าอันนี้อาจจะช่วยได้พอสมควรครับ
อืม อืม แล้วถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ย มีอาการปุ๊บเนี่ย ถึงแม้เราจะทำที่ร้านก็เถอะ ไม่ต้องเกรงใจเจ้าของร้านนะ รีบให้ช่างเนี่ยแบบว่าสระผม แล้วก็ เอ่อเอาออกไปเลย
ใช่ครับ
หรือถ้าเกิดว่ามีอาการมากกว่านั้น
ครับ
อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ย อันนี้ต้องพบคุณหมอแล้ว
ครับครับใช่ครับ
ค่ะ อะ มาถึงเรื่องของ เอ่อ การดูแลเส้นผมยังไงให้ดก ให้ดำ ให้อยู่กับเรานาน ๆ ไหมคะคุณหมอ
จริงๆ อันนี้มันก็เป็นเรื่องแบบส่วนบุคคลนิดนึงแต่โดยส่วนรวมเนี่ย ก็ขอแนะนำว่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เส้นผมที่ไม่ไม่ได้รุนแรงมากเช่นมันไม่ได้มีกลิ่นรุนแรงหรือว่า เอ่อไม่ได้ผสมน้ำหอมหรือว่าพวกสีอะไรจัดๆพวกนี้พวกนี้พวกน้ำหอมอะไรพวกนี้มันจะเกิดการระคายเคืองได้อะครับแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับเส้นผมสภาพเส้นผมของเราเช่นแบบ
ค่ะ
ทำสีผมก็อาจจะเป็นแชมพูที่เหมาะสำหรับที่ทำทำทำสีผมเพราะว่าเขาจะมี
อืม
ใส่วิตามินบำรุงหรือว่ามีสารบางอย่างทำให้สีผมเนี่ยอยู่ทนทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องย้อมบ่อยๆส่วนใหญ่เนี่ยที่เราย้อมผมกันแล้วเราใช้แชมพูทั่วไปเนี่ยมักจะทำให้สีผมเนี่ยหลุดเร็วนะครับพอสีผมหลุดเร็วทำให้เราจะต้องจำเป็นต้องย้อมผมบ่อยๆแต่ถ้าเกิดใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมเช่นสำหรับผมทำสีอย่างเงี้ยครับเขาจะมีสารบางอย่างที่ช่วยเคลือบให้เม็ดสีเนี่ยมันอยู่คงทนกว่าแชมพูทั่วไปเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะต้องย้อมผมบ่อยๆก็จะน้อยลงครับ
อืม อืม เดี๋ยวนี้นะมันมีให้เราเลือกเยอะนะคะคุณหมอ สำหรับคนทำสีผม
ครับ
สำหรับผมเส้นใหญ่ เส้นเล็ก
ใช่ครับใช่ครับ
ผมมันผมแห้ง อะไร โอ้ มีเยอะแยะหมดเลย
ครับ
คุณหมอ แต่บางคนเนี่ย โอ้ เขาแพ้ง่ายมากเลยนะ บางคนเขาบอกว่าใช้แชมพูเด็กยังแพ้เลยอะ อันนี้จะต้องดูแลยังไงอะคะ?
อันนี้ถ้าเกิดใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วมีอาการแพ้เนี่ยแนะนำให้มาทดสอบเขาเรียกการทำ patch test นะครับคือเราจะมีเอาสารเคมีที่เราสงสัยในผลิตภัณฑ์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
มามามา test ได้อะครับใช้วิธีการแปะโดยที่ไม่ต้องการไม่ต้องฉีดหรือไม่ต้องอะไรแปะที่บริเวณที่หลังนะครับ
อือฮึ
เราก็จะดูว่าเราแพ้สารเคมีตัวไหนแล้วก็เราก็ถ้าเกิดว่าเราแพ้สารเคมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เราก็อาจจะต้องดูตรงข้างฉลากหรือข้างขวดดูว่ามีสารเคมีที่เราแพ้หรือเปล่านะครับ
มืออืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการเป็นการช่วยได้ครับในกรณีที่เราแบบใช้ตัวไหนก็แพ้ใช้ตัวไหนก็แพ้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาทดสอบดูครับ
อ๋อ มันเป็นแค่แผ่นแปะอยู่ แปะที่ข้างหลัง แล้วก็มันก็จะบอกได้เหรอคะว่าเราแพ้ตัวไหน?
ใช่ก็คล้ายๆการทำเหมือนคล้ายๆอย่างที่เรียนให้ทราบว่าทาทาตรงท้องแขนนะครับอันนี้เราก็จะใช้มีแบบสารเคมีเยอะแบบสี่ห้าสิบตัวเลยอะครับเราจะได้ดูว่ามีแบบเราแพ้สารเคมีตัวไหนสีตัวไหนน้ำหอมตัวไหนในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่สารเคมีพวกนี้จะเป็นสารเคมีที่ใช้บ่อยในอุตสาหกรรมพวกเครื่องสำอางนะครับเราก็สามารถทดสอบได้ครับ
อือ ฮึ ค่ะ ที่โรงพยาบาลคุณหมอก็มี มีทดสอบตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ?
ครับใช่ครับครับ
อ๋อ สามารถที่จะไปแปะ แล้วมันต้องแปะไว้นานกี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอคะคุณหมอ?
เออส่วนใหญ่แปะเนี่ยจะต้อง process จะต้องทำประมาณสามวันนะครับก็คือแปะแปะวันแรกแล้วก็อ่านผลที่สี่สิบแปดกับเจ็ดสิบสองชั่วโมงครับ
อ๋อ หนึ่ง แผ่นแปะเนี่ยเท่ากับ เอ่อ สาร หนึ่ง ตัว หรือว่า หนึ่ง แผ่นแปะมีสารหลาย
เออแผ่นหนึ่งจะมีหลายหลายหลายสารครับ
ๆตัว อ๋อ
มันจะเป็นแบบหลุมเล็กๆเป็นแบบเป็นกลมๆเล็กๆนะครับแปะไว้แล้วก็เปิดอ่านครับแต่นี้ค่อนข้างจะใช้เวลาในการทดสอบเพราะว่าต้องอ่านหลายวันนะ
อือฮึ ค่ะ อ๋อ พี่ปุ้มอะเคย skin test เหมือนเจาะเลือดนะ แล้วก็ เอ่อ ไปดูว่าแพ้ไรฝุ่นไหม แพ้แมลงสาบไหมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อถ้าเกิดเป็น skin test หรือว่า prick test หรือว่าเจาะเลือดตรวจพวกนี้จะเป็นตรวจในกรณีเช่นแบบเป็นลมพิษหรือว่าแพ้อาหารนะครับ
อ๋อ คนละอย่างอืม
จะไม่เหมือนกรณีที่เป็นผื่นแพ้สัมผัสจากพวกสารเคมีครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเรามีอาการแพ้บ่อย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปเทสตรงนี้ได้
คือจะต้องมาพบแพทย์ก่อนครับว่าเราเหมาะสมกับการทดสอบแบบไหนในกรณีถ้าเกิดสงสัยว่าเป็นพวกผื่นแพ้สัมผัสจากพวกสารเคมีหรือพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนี้อาจจะต้องทำตัว patch test อย่างที่บอกนะครับ
อื ม ค่ะ มีคำถามมาคุณหมอถามว่าสระผมทุกวันเนี่ย ดีหรือไม่ดียังไง มันจะทำให้ผมร่วงไหมคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมกับหนังศีรษะนะครับถ้าเกิดในกรณีที่รู้สึกว่าศีรษะมันอย่างเงี้ยครับก็สามารถสระได้ทุกวันไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ อืม ก็สระได้
สระได้ไม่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 ได้ก่อทำให้เกิดอาการผมร่วงก็อาจจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมด้วยนะครับถ้าเกิดสระทุกวันอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนหน่อยเช่นไม่ใช่แบบชะล้างความมันของศีรษะออกไปมากเกินไปเพราะเราสระทุกวันใช่ไหมครับถ้าเกิด
อืม อืม
เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างรุนแรงหรือว่ามีความเป็นด่างเยอะเนี่ยทำให้เส้นผมอาจระคายเคืองหรือว่าหนังศีรษะระคายเคืองได้ครับ
อืม ค่ะ คุณหมออยากให้คุณหมอฝากถึงเรื่องของอาหาร แล้วก็วิตามินบำรุงผมอะค่ะ ที่จะทำให้ผมดกดำและผมอยู่กับเรานานๆน่ะค่ะ
เออถ้าเกิดอาหารที่บำรุงก็อยู่ในกลุ่มพวกโปรตีนนะครับแล้วก็ในกลุ่มพวกที่มีสังกะสีก็คือจะพบในเนื้อสัตว์หรือว่าผักใบเขียวอะครับอันนี้ก็จะช่วยบำรุงเส้นผมให้เส้นผมเนี่ยหนาแล้วก็ดกดำขึ้นได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ แล้วก็ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่เนาะ เพิ่มโปรตีน เพิ่มซิงค์
ครับ
ก็จะช่วยดูแลเรื่องของเส้นผมได้นะคะคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ครับ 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 ก็อาจจะฝากท่านผู้ฟังว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมีปัญหาเนี่ยหรือว่าสงสัยก็อาจจะมาพบแพทย์ได้นะครับมาปรึกษาได้เลยที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพราะว่าเราจะมีแผนกผิวหนังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแลให้ทุกวันนะครับสามารถเข้ามาตรวจรับบริการได้
ค่ะ อา พบกับคุณหมอรัฐวัฒน์ดีสมโชคก็ได้ ก็ประจำอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
นายแพทย์รัฐวัฒน์ดีสมโชคค่ะ คุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตจวิทยาจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ครับ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้คุยกันอีกนะคะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ ก็ได้ความรู้เนาะ เรื่องของผลิตภัณฑ์น้ำยายืดผมเนี่ย ทำศีรษะล้านได้จริงหรือไม่ อย่างที่คุณหมอบอกมีทั้งจริงและไม่จริงนะคะ แล้วแต่ว่าใครแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนใช้เนี่ยก็ทดสอบก่อนเอามาทาใต้ท้องแขน ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ว่าเราแพ้หรือไม่ อันนี้เป็นการเทสเบื้องต้น แต่บางคนเทสแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรามาใช้กับหนังศีรษะเนี่ย มันก็อาจจะยังแพ้ก็ได้นะ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็สังเกต ถ้ามีอาการว่าเริ่มคันเริ่มแพ้เนี่ยรีบล้างออก และถ้ามีอาการมากกว่านั้นก็ต้องพบแพทย์นะคะ เอาละค่ะ วันศุกร์หน้าค่ะ สุขภาพดีมีสุขนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ใหม่ในช่วง สิบโมงครึ่ง วันนี้ไปก่อนนะคะ
สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM เก้าสิบเอ็ด สนับสนุนช่วงโดย เวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคย สามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน สามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย